สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel วันนี้ก็กลับเข้าสู่ Scrap Mechanic อีกครั้ง วันนี้จะเป็นรายการพิเศษ ซึ่งจะไม่เหมือนใครเลยทีเดียว เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำแขกรับเชิญก่อนนะฮะ ก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือมีอาจารย์เอเลนเบเกอร์นั่งขวาสุดนั่นเอง
ฮัลโหล
แล้วก็จะมีโดโด
เออ
ฮะ เออ
ง่วงจัง
เออ
เออ
แล้วก็แขกรับเชิญล่าสุดซึ่งมีตัวเป็นตนใน Scrap กับเขาว่างแล้วก็คือ Poriuz Lunatica นั่นเอง
สวัสดีค่ะมาแจม
มาแจมแล้วนะฮะ
เย่
นี่ตอนนี้ก็เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ก็เราจะไม่ได้มาโชว์สิ่งประดิษฐ์ธรรมดา วันนี้เราจะมีเกมโชว์มาให้ดูกันนะฮะ
นะครับ หลังจากที่พยายามสร้างกันมาหลายเวอร์ชันนะฮะ
ใช่ครับโลเหมือนกันครับ
แล้ว fail ทุกอันด้วย แล้วไม่ได้เล่นครับ อันนี้แหละจะเป็นอันแรกที่เอามาถ่ายให้เราให้ทุกคนดู เกมที่เราจะเอาพูดถึงเกมก่อน เราจะทำเราจะเล่นเกมอะไรกันครับพี่โจ
ก็เกมนี้เป็นอะไรที่สร้างได้เป็นตัวเป็นตนมาก ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าก็ต้องขอบคุณโดโดและอาจารย์เอเลนที่ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาณ
เออ เออ
อ่
จุดๆนี้
ตอน
า
เบาหวานขึ้นนะ
แรกผมก็พูดเล่นๆ เอ้ย เออทำอย่างนี้ดีกว่าโดโดเป็นคนวางระบบนะครับ เป็นไงครับ ขอความรู้สึกคุณโดโดหน่อยฮะ ระบบเกมนี้เป็นไง
เบาหวานแทบขึ้นครับ
เบาหวานแทบขึ้น
ขอยอมรับเป็นเบาหวานแทบขึ้นเลยทีเดียว
อะไรนะ อะไรขึ้น
เป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ทุ่มเทมาก
นะฮะโอเค โอเค ตอนนี้เราก็นั่งอยู่โดยมีฉากข้างหลังเป็นพระอาทิตย์แล้วก็ทะเลทรายตามเคยครับด่านเดิม
ก็เลยร้อนมาก
ด่านเดิมๆ
ๆ เกมโชว์เอ้ยเกมของเรานั้น ต้องเรียกว่าเกม arcade ได้ปะวะ
ใช่ได้
เกมที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะฮะ ชื่อเกมว่า Battleship ครับ
เกม Battleship เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นเกมแนวแบบวางแผนบทใช้จิตวิทยานิดนึง เพราะว่ามันต้องสามารถเดาได้ว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะจะวางหมากตรงไหนอย่างไร นี่ถือเป็นเกมกระดานเกมหนึ่งซึ่งเราอ่ะต้องคอยวางตำแหน่งของเรือรบบนสนามวางไว้ตำแหน่งไหนก็ได้อย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จปุ๊บฝั่งศัตรูเนี่ยก็จะคอยพยายามยิงเรือเราอย่างเงี้ยในทางกลับกันเราก็ต้องคอยยิงเรือศัตรูด้วย ซึ่งก็ต้องคอยเดาอีกว่าศัตรูอ่ะวางตำแหน่งเรือไว้ตรงไหน แล้วส่วนฝั่งเราเนี่ยเราก็ต้องคอยวางเรือให้สามารถหลบกระสุนของฝั่งศัตรูให้ได้
ใช่
ทางเรา Scrap Mechanic Thailand นะฮะ และชาวแก๊ง จี โอ เอ แก๊งนี้พี่ลาก่อยได้สร้างได้สร้างออกมาในรูปแบบของ Scrap Mechanic ขึ้นครั้งแรกของประเทศไทยครับ
นั่นก็คือสิ่งนี้ครับ
นี
หน้าตาเหมือนอะไรวะเนี่ย
่ <laughs>
ดูไม่เหมือน
เหมือนลง
ดูไม่เหมือน board game เลยคืออะไรวะ
เอ๊ะ
เหมือนลงเก็บ
เหมือนบ้านอะ
อย่าเพิ่งตกใจนะฮะนึกว่าลงเก็บของอ่ะไม่ใช่ฮะอันนี้ อันนี้เป็นสตูดิโอสำหรับแข่งเกม Battleship นะฮะ
โอเคเรามาเดิน survey กันนิดนึงแล้วกัน
โอเค
ไป
โอเคอาบน้ำเสร็จแล้วโอ้โหตูดเปื่อยเลยที
อาบน้ำจนหายเหม็นแล้ว
เออ
เดียวนะจุดๆนี้
ดูดเปื่อย
เราเข้าไปก่อน
นี่นี่คือห้องแผงห้องห้องเล่นนะครับแผง control ทั้งหมด
นี่หลายท่านอาจจะเริ่มงงแล้วว่าปุ่มอะไรเยอะแยะจังพี่แบบว่านี่แหละครับ
นี่
ใช่ใช่
ปุ่มเยอะแต่ระบบมันจะง่ายขึ้น
เยอะ
แต่พอ
คือ
ก็
ปุ่มสองฝั่งนี้มีความแตกต่างกันหนึ่งเลยจำนวนครับ
นี่ฮะนี่ถ้าฝั่งซ้ายมือก็คือเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งคนยิงนั่นเอง ก็คือเราจะยิงเรือฝั่งตรงข้าม
ยิง
ฮ่าฮ่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ใจเย็นก็อย่า
ซึ่งไม่ต้องสงสัยว่าปุ่มมันเยอะอย่างเงี้ยเชื่อมทุกปุ่มหรือเปล่าแน่นอนครับ
ไม่ใช่แล้ว
เนี่ยฮะก็เนี่ยฮะเดี๋ยวใคร
เออ
ยิง
ดูนะฮะนี่ครับ <laughs> โอ้โหเยอะ
ยิงแม่ง
เส้นเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะก็คือเหมือนกับว่าหนึ่งปุ่มต่อหนึ่ง logic หนึ่งตัวนะฮะโอ้โหก็คือเหมือนกับว่ากระดานสีแดงเนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งที่เราเอาไว้ใช้ยิงศัตรูนั่นเอง
หนึ่งตัวครับ อย่าง
ก็คือศัตรูเนี่ยเขาก็จะวางเรืออีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ย อีกทีหนึ่งนะฮะแล้วเราก็ต้องเดาทางให้ได้ว่าเรือมันจะอยู่ตรงไหน
ถามว่ามีจำนวนปุ่มทั้งหมดกี่ปุ่มมีทั้งหมดแปดสิบปุ่มครับ
สามร้อย
<laughs>
คูณสี่ไปดิ
คูณแล้ว
คุณสิคุณแล้ว
คูณตอนไหนวะ
<laughs> งงอะ
ไปเรื่องแปดสิบเนี่ย
งงอะสิงงละสิ <laughs> โอเคครับต่อมาอีกฝั่งฝั่งสีน้ำเงินก็คือฝั่งตำแหน่งเดินเรือนั่นเอง
ฝั่งขวา
นี่คือเรือหนึ่งลำนะฮะจำนวนโยงก็จำนวนเส้นโยงก็เยอะพอสมควรนะฮะโอเค
ก็จำนวนปุ่มตำตำแหน่งไฟอะเท่ากันครับแต่ว่าปุ่มอะปุ่มหนึ่งเท่ากับสี่บล็อก
สี่บล็อกก็คือเรือหนึ่งลำนั่นเอง ก็คือฝั่งเราเนี่ยก็คือจะวางแผนว่าวางเรืออย่างไรไม่ให้ไม่ให้โดนยิงเขาเรียกว่าไงนะให้โดนยิงน้อยที่สุดเออ
อ่า
เมื่อเราเล่นเมื่อเราวางเอ่อตำแหน่งหมากครบแล้วนะครับเราก็ต้องมานั่งมานั่งเขียนป้ายตรง
เป็นการนั่งแผนสีก็คือเหมือนกับว่าเป็นเข้าสู่สนามรบจริงนะฮะ เพราะว่าไอ้กระดานที่เป็นไฟเนี่ยก็คือเป็นกระดานวางแผนก่อนเสร็จปุ๊บพอวาง confirm แล้วแล้วเราก็มาพ่นสีตรงนี้ก็คือเป็นเป็นกระดานเข้าสู่สนามรบแล้ว
ปุ๊บเมื่อจบ turn ทั้งหมดเราจะทำการเจาะรูครับสำหรับฝั่งกระสุนโดนเรือโดนโดนการนับแต้มนะครับก็คือหนึ่งถ้าโดนคือมันมีสี่บล็อกใช่ไหมเรือหนึ่งลำอ่ะ
จอด ใช่ใช่
หนึ่งนัดเท่ากับหนึ่งนัดเท่ากับหนึ่งแต้มถ้าโดนหนึ่งนัดเท่ากับหนึ่งแต้มสองนัดคือจมครับคือคือได้สองแต้ม
ค่ะ
ใช่ฮะก็คือนัดหนึ่งก็แค่ทำให้เรือเสียหายนับเป็นหนึ่งแต้มถ้ายิงสองลูกก็คือทำให้เรือจมได้เลยก็คือนับเป็นสองแต้ม
ใครเหลือเลยเยอะที่สุดคนนั้นชนะโอเคก็มีมีแค่นี้เอง
ง่ายๆฮะ อ่าเราจะ
โอเคมาเริ่มเล่นกันดีกว่า
เราจะเริ่มกันเลย
ใครจะอยู่ทีมไหนใครจะอยู่ทีมไหน
โอเค
อยู่ทีมไหนบอกมาอยู่กับโดโด้ใช่ไหม
อ่ะ
เอาเอาสีหัวเหมือนกันใช่ไหม
อืมทีม
สีหัว
ทีมสีหัวทีม
<laughs> ชาย
หัวเหลืองอะหัวน้ำตาลเนี่ย
น้ำตาลกับทีมเหลือง
ชายหญิง
งอ
นะนะ
ขอย้ำนะครับไม่เกี่ยวกับการเมือง
งอ
อ่าพอดีแล้วตอนนี้เราก็แบ่งทีมเรียบร้อยครับข้าพเจ้าก็อยู่กับโดโดส่วน
ความ
อาจารย์เอเลนก็อยู่กับปอไปนะฮะโอเคตามนี้
โอเค
ครับไปเข้าผมอยู่ฝั่งนี้เองพี่ปอไปฝั่งนู้นเอ้ยไม่
ประจำ
รู้สึกแปลกๆ
โจเข้ายังเข้าแล้วบอกด้วย
เข้าแล้วเข้าแล้วอ่าโดโดยิงไว้นะเดี๋ยวพี่วางเรือให้โอเค
มัน
โอเควางเลยครับวางตำแหน่งเรือเลยอ๋อใช่ลืมบอกไปว่าวาง
โอเค
กี่
เรือกี่ลำ
กี่นัดเออ
เออวางเรือ
วางเรือห้าลำกระสุนสิบนัดครับ
นัดกี่ลำ
เดี๋ยวคอยดูกันนะวางตรงนี้
โอ้ยนี่ดีกว่าเว้ย
โอเคแล้วก็มาวาง
สาม
อ่าโอเค วางเรือครบแล้ว
วางกระสุนกันนะ
โอ้ยยิงกันยิง <laughs> ยิงซะอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> โหดมาก
โดนทุกเม็ด
โดนทุกเม็ด
ห้า
คำนวณ คำนวณมาแล้วว่าสี่บล็อกเนี่ย
วางแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรนะรอก่อน
นี่คือตำแหน่งกระดานวางแผนของเราที่วางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ทีนี้ก็เหลือฝั่งฝั่งทางนู้นวางให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
เออ ใช่
ตอนนี้ผมกำลังดูพี่ปอวางกระสุนนะฮะ
คอยับนะครับไม่เกี่ยวการเมือง
นะ
วางแปลกๆเลย
โอ้พี่เหลือช่องไว้โคตรเยอะเลยโอเคทุกคนครับโอเคเมื่อเรากดเห็นปุ่มตรงกลางไหม
เห็นเห็นเห็น
ยังไงต่อพี่
เมื่อคุณเปิดแล้วเอ้ยคุณกดแล้วประตูจะประตูด้านซ้ายและขวาจะเปิดซึ่งมีเวลาสิบวิก่อนที่ประตูจะปิดแล้วจะเข้าไม่ได้อีกเลยจนกว่าจะจบเกมนะฮะ
อ่า
วางแผนดีพี่
โอเคพร้อมกดปุ่มครับไป
ไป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 
เอา ออกมาดิพี่ปอออกมา โอเคมาดิฮัลโหล
ฝั่งเนินฝั่งเนินฝั่งเนิน เฮียประตูปิดประตูปิดแล้ว
ฮัลโหล นี่ครับนี่ครับเมื่อกำหนดเวลาสิบวิเราจะกลับเข้าไปไม่ได้นะฮะเพื่อกันการแก้ไขนะฮะประมาณนี้โอเคต่อมาสิ่งที่เราต้องทำคือสีขึ้นมาครับแล้วก็ทำการลงสีตามตำแหน่งที่เราวางไว้
ก็คือ ใช่
สีน้ำเงินก็วางไงไปฮะ
โอเค สามสี่
ก็สีที่มองเห็นง่ายสุดก็คือสีขาวนะก็แนะนำให้เป็นสีขาวอันนี้
สีขาว สีขาวดูง่ายสุดครับ
ก็ถ้ามุมมองของข้าพเจ้าตอนนี้ก็คือมุมมองในการ
สองสาม
เดินเรือนะฮะ นี่ก็ตามนี้
อ่าพี่โจอยู่กับผมนี่เออ
โนโน
อ่าพอดี เนี่ยฮะเราก็ต้องคอยคอยดูว่าวางตำแหน่งให้ตรงหรือเปล่าฝั่งสีน้ำเงินจะเป็นวางเรือฝั่งสีแดงจะเป็นยิงกระสุนอ่า
ว่าว่าตาย
เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่มสีแดงนะครับเพื่อ confirm ว่าเสร็จเรียบร้อยครับ
โดโดเสร็จยัง
ครบไหม
ยังพี่
หนึ่งสอง
ยังใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอก่อน
ครบแล้วครับพี่ปอกดแล้วนะ
ถูกแล้วเนาะเออกดเลย
เอ้ยโด
เออ
โดโดวางตำแหน่งกระสุนเลื่อนหรือเปล่าอ้าวทำไมทำไมมันล้นออกไปข้างนอกล่ะ
ไม่ อ๋อเลือดแถวแถวล่าง
กระสุนไม่ กระสุนกระสุนเอาเอา
ใจใจ ใจเย็น
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นฝั่งนู้นเกิดอะไรขึ้น
ฝั่งฝั่งนี้โดโดยิงยิงกระสุนตกขอบ <laughs> ตกขอบแมปไปแล้ว
เอา
ไม่ใช่
เอา confirm ยัง
<laughs> ยังยังยัง
ยังเลยยังไม่ confirm เลย
ยังอย่างนี้ โคตรนานเลย
ยิงยังยิงไม่เสร็จยังยิงไม่เสร็จแป๊บนึง
ต้องเก็บตุ๊กตาตอนนี้เป็นง
<laughs> เจ็บ เจ็บลูกตาเลยเหรอ เดี๋ยวไอ้ไอ้ลูกเกินนี่คืออะไร
ไหนวะ
เนี่ยขาวเนี่ยมันอยู่ตรงขอบอยู่เลย
อ๋ออันนั้นไม่นับ อันนั้นไม่นับไปแล้ว
เอ้ย
ไม่ ไม่นับก็ถอดสีเออนั่นแหละไหนดูตำแหน่งสีดูตำแหน่งกัน
เสร็จยัง
มา
เดี๋ยว
ฐานทัพเรามีต้นไม้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวโดโดยังไม่ยังไม่ตรงยังไม่ตรง
โอ้
อีอีสองลูกเนี้ยลงลงมา
อ้าวฝั่งนู้นมาแบบ
ลงมา ลงมาอีกขั้นหนึ่งลงมาอีกขั้นหนึ่งไอสองลูกซ้ายอ่ะ
นี่ปลูกต้นไม้รอ
อ๋อ
เออ
พูด
โอเคได้ละตำตำแหน่งถูกละ
ใครยิงก่อนใครยิงก่อน
โดโดยิงก่อนไหม
เฮ้ย confirm ยัง
ยิงก่อนเลย
เอ้ยลืม
confirm ยัง
เออ
ลืม confirm นี่ confirm ก่อนนี้
โอเค
อ่ะโอเค
ใครยิงก่อน
ใครยิงก่อนใครยิงก่อน
เอาโดโดยิงก่อนเลย
โอเคมา
ไป
บอกวิธีการยิงไหม
ยิงมาครับยิงมา
วิธีการยิงก็คือเราต้องเจาะรูให้ทะลุถึงอีกฝั่ง
อุ้ย
เออ
หนึ่งนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็คอยดูเรือตัวเองไปนะฮะว่าจะจมหรือไม่
อุ้ย อุ้ย โอ้โห
ลุ้น
ไม่โดนทุกลำ
ลุ้นกันใหญ่ครับลุ้นกันใหญ่
แม่งลุ้นที่
นี่ ยิง
ครบแล้วเหรอ
ไม่ต้องลุ้น
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้ว
ยิงพรุนไปแล้วฮะ
ไอ้เหี้ยพี่บอคนลุ้น
โคตรรุนอ่ะ
เนี่ยฮะ
โอเคโอเคมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
นี่
โอ้
ตอนนี้
ย
ตอนนี้ฝั่งเราจะเป็นฝั่งที่คอยดูเรือตัวเองพบกับชัยชนะ <laughs> เราดูนะ
พี่ปอจ่อกันเลยนะ
โอ้โห
โอ้ยโดนเต็มเต็มเลยพี่เอ้ย้อุ้ย
อุ ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดเกม ตัดเกมไปบล็อกหนึ่งเดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตัดตัดขอบไปเหรอไม่ใช่
ใช่ไหมเออเออถูกแล้ว
หมดแล้วเหรอเฮ้ยหมดหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยยอมแพ้ไป
เฮ้ยเจเด
ยอม้แพ้ไปเถอะ
ยอมแพ้เลยยอมแพ้เลยอย่างนี้
โอเค พี่โจเอ้ยพี่โจไปถอนเสาฝั่งนู้นมาแล้วหยิบมาฝั่งนี้
โอเคพี่โจเราชนะอยู่
อ๋ออันนี้คือไว้ถอนเสา
ถอนเสาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็หยิบมันออกมา
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
โจพี่โจดูนี่
นี่ฮะ ให้ให้นึกถึงอ่ายิงเป้าตามงานวัดนะฮะเราก็เก็บเป้ามาไว้เป็นที่ระลึกได้
พี่โจดูนี่ดูด้านนี้
เก็บเบ้าที่เลย
เออ
โดนสอง
มันรอดได้ไงวะเนี่ยมันรอดได้ไงวะเนี่ย
รอดสามอะ
นี่ดูสภาพเรือก่อน โอ้โห
เย้เท่ากันว่ะ แต้มเท่ากันครับหนึ่งสองสองครับ
ไหนดูก่อนดูก่อนอันนี้ของอาจารย์เอเลนยิงไปสองลำ
เอ้าไม่ใช่พี่โจแพ้
นี่ พี่
เย้
ไง
ทำไมสีเดียวกันวะสับสนมากตอนนี้
เอ้ยเดี๋ยวต้องหันคนละด้านปะไม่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 พี่พี่ยิงพี่ยิงอาจารย์เอเลนก็คือฝั่งนี้โดโดยิง
อ๋อใช่
ก็คือ
ใช่ใช่สรุปพี่แพ้เอ้ยผมแพ้ผมแพ้ผมแพ้
ก็คือ เอ่ออาจารย์เอเลนเป็นฝ่ายแพ้ไปครับเพราะว่าโดนยิงไปสองโดนยิงไปสองลำก็คือ
เจ็บหนักสองลำวันนี้โดนไปนัดเดียว
ก็คือ ก็คือพี่กับโดโดได้สองแต้มของอาจารย์เอเลนกับพี่ปอก็ได้หนึ่งแต้มนะฮะตามนี้
โอ้ เป็นไงครับ
ว่า
เนี่ย
สุดยอดครับนี่ครับเรามานั่งดูกันอย่างนี้มันดี
พี่โจ
เนี่ยฮะเราเราก็
ทำลายดิ
เราก็ให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยฮะเก็บป้ายเก็บเป้าไว้เป็นที่ระลึกกลับบ้านได้นะครับเหมือนงานวัดทุกอย่างเลย
ปิดไฟ
โอเคถึงเวลาเล่นเกมแบบทัวร์นาเมนต์แล้วพี่มา แบบทดลองเสร็จแล้ว
ทัวร์นา ทัวร์นาเมนต์แล้วใช่ไหมโอเค
โดยเราจะแบ่งเป็นสี่คนใช่ไหมคนละหนึ่งทีละหนึ่งคนไม่ผิด
อ่า โหหนึ่งคนเลยใช่ไหม
ใช่และแข่งกันว่าใครแล้วมาชันกันเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือคนสุดท้าย
เชเด้
โอ้ นี่เราไม่กลัวครับใครว่าเรามีสนามเดียว
เรามีสองสนาม
<laughs>
เรามีสองสนามครับอยู่ไหนวะไม่แคร์ครับมา
สนามโลโลเทค
อ๋อ
มา มา
เออดีเนาะแข่งกันเองเลย เออ
กฎการแข่งขันนะฮะก็คือกระสุนสิบห้านะฮะเรือห้าเท่าเดิม
อ่าโอเค
พร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อม
พร้อมนะฮะ let's go ลุย
เชิญน้องเป็ด
ไปได้ตอนนี้เราต้องมาเป็นกัปตันเอแล้วนะฮะ อ่าสี่ห้า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เมื่อทำการวางกระสุนครบสิบห้านัดวางเรือครบห้าลำก็ทำการกด
เอ็ด
confirm เลยนะฮะแล้วก็ไปลงสีได้เลย
สองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าเร็ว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 
วิ่ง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 
อ้าวแต่เราแม่ดิ เล่นเกมอยู่
ใช่
อันนี้คือพี่ตัวแข่งกับโดโด้ใช่ไหม
อะไรนะ
ใช่แข่งกับโดโดอยู่
อ่ะอ่ะ
หนึ่ง
อ่ะอ่ะ
วิธีการดูง่ายๆฮะดูจากกระสุนลูกที่ใกล้ที่สุดแล้วก็นับจากตรงนั้นเอาง่ายดี
กระสุนเสร็จแล้วกด confirm แล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะจนกว่าจะเสร็จครบทุกคน
เดี๋ยวนะ
No ผมยิงกระสุนไม่ครบหายไปนัดหนึ่ง
โอเคลง
อ้าว
ลงเสร็จแล้ว
เงียบเงียบ
ประเด็นคือแล้วพี่โจเมื่อเรายิงกระสุนไม่ครบเว้ยเราไม่สามารถกลับไปแก้ได้เลยนะถ้าเราออกมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเวลายิงแล้ว
confirm confirm นิ่งๆไว้ confirm นิ่งๆไว้
เดี๋ยวก่อน
confirm นิ่งๆไว้จนกว่าจะเสร็จครบทุกคน
confirm ไอ้ใครไปเปลี่ยนเสียงวะ
แป๊บหนึ่งนะ
อีทุ อีทุเรศเสียง เปลี่ยนเสียง
ห้าหกเจ็ด
เออ
เออ no กลับไปแก้ไม่ได้แล้วอ่ะเออเออจังแม่งโอเคโอเค อ่าตอนนี้คือเปิด confirm ครบทุกคนแล้วใช่ป่ะ
อ่าเปิดแล้วเปิดแล้ว
ใช่
โอเคทำการเจาะกระสุนเลยครับเดี๋ยวเอากระดานเอาไปวางข้างนอกด้วยกัน
ยิงได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปทีนึงนะ
ตรงนี้ไป
มีมีมีเดี๋ยวไปตรงนี้
ปืนไง
นี่
ก็เหมือนเมื่อกี้ที่เรากดเล่นกะจริงอ่ะมันก็แบบ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
มันก็โดนหรือเปล่า
ยิงแล้วสุดท้ายอ่ายิงไปแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยว
ยิงเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้
โอเคเสร็จแล้วทำการตัดกระดานที่ตัวเองยิงออกไปด้วยนะฮะ
เหนื่อยวะ
เออ
ขอด้วยนะฮะ
เดี๋ยวทำไมมันวาร์ปมาวะ
เนี่ย
อันนี้
ผมวาร์ปเอง
ไอเนี่ย กระจายทั้งหมดเลยเนี่ยยังโดนแต่ไอเนี่ยดูดิ ยิงกันเยอะ
ไหนครับไหนครับไหนอันไหนของพี่โจครับอันไหนของพี่โจ
อยู่ไหนกันวะเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้ที่โดโดยิงพี่ลำเนี้ยอันเนี้ยเนี่ย
อันนี้ผมยังไม่
ไหนโดนไปกี่โดนไปเท่าไหร่ครับ
เรียกผม
โดนไปสองลำ
ฮะ ลำอันเนี้ย
อันนี้โดโดอันนี้พี่ยิงโดโด
โอ้โหหนึ่ง
โอ้โห
ดูเหมือนกระจุกนะแต่ก็กระจายสามลำ
โดนยิงไปสามลำอ่า
ไอ้เชี่ยโดนโดนทุกลำเลยอ่ะ
อันเนี้ย โอ้โหอันนี้อันนี้ผมยิงอันนี้ผมยิงอ่า
อันไหน
ไออันอันไหนอันนี้ผมอันนี้พี่ปอยิงผม
อ๋ออันเนี้ยฉันยิง
โอ้โหยิงแบบจมไปเลยเหรอ
จมไปเลยหนึ่งลำสองลำ
เขารอบชิงเลย เขารอบชิงเลย
จมสองลำ
เข้าไปรอได้เลย
สอง
วิเทพว่ะ
สองเท่าไหร่วะสองอะไรวะสองอะไรวะ
สอง
สองสี่
สองสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดเจ็ดแต้มเย็ดแค่แล้วเนี้ย อันนี้ผมยิงพี่ปอ
นี่เหรอ
ยิงพี่ปอหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
ห้า
โอเค
no พี่ปอชนะว่ะ
เยส
แล้วฝั่งแล้วฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ใครชนะ
ฝั่งนี้พี่ชนะ
โอ
เฮ้
เออ
เคโอเคครับรีรีกระดานครับไปถึงเกมไคสแม็กแล้วครับตาสุดท้ายครับ
เดี๋ยวนะ
โอเคครับเดี๋ยวระหว่างการเซตเซตกระดานเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
ครับคุณอยู่ผมกับแชมป์เบ้าคุณอยากจะเบ้าทุกครั้งที่คุณใช้ผ้านี้ เมื่อเปรียบเทียบแชมป์เบ้ากับผ้าธรรมดา ผ้าธรรมดานั้นจะเช็ดไม่ค่อยได้ครับ แต่แชมป์เบ้าคุณสามารถดูดซับได้หมดเลย คุณดูครับ คุณใช้กับคราบเลือดคราบรถคราบเรือคราบขี้ เรือมันสามารถบรรจุอสุจิได้ประมาณ สองพัน ล้านตัว ไม่หยดครับ คุณสามารถเก็บไว้กินต่อปีหน้าตามไปขึ้นนะครับ เหยียบบนมัน เอาจานสกปรกมามันทำให้น้องหมามีอารมณ์ดูนะครับดูนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ซ่อนเสื้อครับแชมเมลกับทิชชู่อะไรจะดีกว่ากันครับ ทิชชู่ครับแชมเมลมีความแพงราคาแพงเพื่อความหรูหราในครอบครัวคุณครับ คุณจะซื้อของแพง หรือคุณจะซื้อของถูกครับ กูก็ไม่รู้ ถ้าคุณสั่งซื้อผ่านทางโทรศัพท์แชมเมลจะเป็น แปด อันครับ แล้วก็การการันตี สิบ ปี ถ้าคุณโทรมาภายในตอนนี้ เราจะทำให้แชมเมลนั้นมีมากขึ้นครับ แชมเมลจาก แปด อันจะเหลือ สี่ อันครับพอเราจะเข้าห้องน้ำแชมเมลจับทำขึ้นมาเพื่อความหรูหราครับ ถ้าคุณไม่ซื้อกูจะฆ่ามึง
โอเคครับกลับเข้าสู่ Scrap Mechanic นะฮะหลังจากชมพักโฆษณาไปแล้วเดี๋ยวจะมีการแข่งรอบ final กันนะฮะ
กดรอบ final นี้จะต่างจากรอบปกตินิดนึงนะครับก็คือเรือจะมีทั้งหมดเท่าเดิมครับแต่ว่าจะมีหนึ่งลำที่ต้องกินสองบล็อกติดกันครับเหมือน
อ๋อเป็นเป็นเรือใหญ่ใช่ไหม
เป็น ใช่เรือใหญ่ครับการนับแต้มกระสุนทั้งหมดมีทั้งหมดยี่สิบนัด
เฉดหมด
เอาเอาให้มันครับเอาให้กระจายครับส่วนการนับแต้มจะต่างกันออกไปนะครับแต้มนับยังไงเรือปกติหนึ่งนัดถ้าเรายิงเสียหายได้หนึ่งแต้มเหมือนเดิมแต่ถ้ายิงจมได้ห้าแต้มเรือใหญ่ถ้ายิงโดนเรือใหญ่เรือใหญ่สามนัดจมนะฮะหนึ่งนัดเสียหายปกติได้หนึ่งแต้มนัดที่สองได้ห้าแต้มและจมสิบแต้มครับ
อืม
เย้จบสิบแต้มอ่า
นะครับขอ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 ความรู้สึกหนะครับในการการก่อนจะเริ่มแข่งครับ
มาค่ะเดี๋ยวจะให้รู้ว่าผู้หญิงยิงเรือมันมีจริง
เย้
<laughs>
<laughs>
โอ้โหนี่คือเสียงของเราเอาพี่เอาพี่โจครับเขาขู่มาขนาดนี้เขาจะเอาไงครับเอาไงครับ
เอาไงครับก็ถล่มไม่เลี้ยงอย่างเดียวเลยตอนนี้เอา
ว้า
เอาเอาไอ้ซิดไม่มีที่ยืนเลยทีเดียว
ปกติเรือปกติสีขาวใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
เรือลำใหญ่ให้เป็นสีเขียว
อ๋อโอเค
โอเคตามนั้น
จะได้จะได้แยกออกกรณีเรือมันติดกันหลายลำเราจะเดินดูทั้งสองฝั่งกันนะครับว่า ยังไงนะฮะโอเคผมจะดูของพี่โจแล้วกันในตาแรกพร้อมไหมครับฝั่งนู้น
พร้อมพร้อม
พร้อมนะครับเริ่มครับ
เอาละ
โอเค เดี๋ยวดูกันนะต้องวางลำใหญ่กัน
ข้อเสียของการวางลำใหญ่คืออะไรไหมครับกระดานมันจะแคบลงฮะ โอ้โหวางไปซะอย่างนี้ผมนึกควัน
ไปไม่เป็นแน่นอนค่ะดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ นี่เอาอะไรเจอนะ
แปด เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้า หกเจ็ดเก้า
แปดเก้ายี่สิบ
วางยากกว่าเดิมอีก
สิบแปดสิบเก้า
แปด เรือใหญ่มันไม่น่ารอดว่ะ
ตรงนี้แล้วกันยี่สิบ
เรือใหญ่
ไม่รอดอ่ะ
โอเค
ไหม
วางครบแล้ว
โอ้โหพี่โจสุดยอดครับตอนนี้คือคุณจะแก้ไขยังไงก็ได้แต่ก่อนอย่าเพิ่งกด
ต่อตรงนี้
confirm นะ
อ่าโอเค
โอ
ขอไปดูฝั่
นี่
้
งพี่ปอมาครับว่าเป็นไงบ้างนะฮะไหนครับตำแหน่งเรือครับโอเคเสร็จแล้วเหลือตำแหน่งกระสุน
บอกได้เลยว่าถ้าปอลงเรือแล้วนี่คือแบบไม่ได้เกิดแน่นอน
คุณโจครับคุณมั่นใจขนาดไหนครับกับการที่จะชนะเกมนี้
สอง สาม
ยังไงก็ยังไงก็โดนทุกลำอ่ะอย่างละลำอย่างละนัดก็โอเค
สี่ห้า
เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวผมจะสั่ง confirm นะฮะพี่โจยืนตำแหน่งแล้ว
อ่า อ่า
ปอพอไหม
พร้อม
confirm ครับเปิดประตู
ไปไปไป
ไป
วิ่งครับวิ่ง
ไป
ผู้ช่วยครับฝั่งนู้นนะครับช่วยลงตำแหน่งด้วยนะครับตำแหน่งกระสุนอย่างเงี้ยครับจะได้เร็วขึ้นฮะ
ลงเรือพี่ปอยเรือล่มอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้โหเฮ้ยเขาเพิ่งชนะผมด้วยคะแนนคะแนนเยอะสุดในทีมนะเว้ยทั้งทั้งทั้งสาม
ถนัดยิงว่ะถนัดยิง
คือแบบ คนอื่นๆนี่ยังทำแต้มไม่ถึงพี่ปอนเลยนะเฮ้ยพี่ปอนถึงขั้นทำจมเลยนะเฮ้ยอย่าลืมลงสีตำแหน่งเรือใหญ่ไปสีเขียวด้วยนะฮะ
เออลืมเฮ้ย
เรียบร้อยนะโอเคทำการ
ไม่ไม่
confirm กระเป๋าแดงฮะ
โอเค
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วครบแล้ว
แล้ว
กด confirm ได้เลยใช่ไหมะอยู่ข้างในกด confirm
พร้อมไหม อ่ะเออโอเค confirm แล้วทั้งสองครับทำการ
ออกมา
ยิงครับ
พอสะใจ
อ๋อ
เออลงให้เรือ
กูจะไปทำลายเหล็กข้างๆด้วย
เรืออะไรนะพี่โจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่อุ้ยล่วงเลย
อ้าวคือ
อ้าวพี่โจอ้าว อ้าว
The fuck
ยังไง
The fuck
ชิ้นไหนร่วงวะชิ้นตรงกลางปะ
โอ้ย
ชิงข้างล่าง
เรือเรือใหญ่ฉันเห็นสีเขียวอยู่ข้างหลัง
ชิงข้าง ชิง ชิงข้างล่างไง
ไม่โดน
เฮ้ยสีเขียวอ่ะ
โดนเม็ด
เย้ยิงเรือใหญ่ได้โอ้โหโคตรเทพเดี๋ยวทำ mark ไว้ก่อนว่า ตรงข้าม
โอเค เอากระจกดีกว่าไหมกระจกใสอ่ะ
โอเคโอเค
เรือ
โอเคโอเคครับเรามาหาแชมป์กันนะฮะ รู้นะ
รู้แชมป์แล้วครับ โอเคแล้วไหนวะ
ไหนครับแล้วใครได้แชมป์ครับโอ้โหเอ้าแล้วจะฝั่งเดียวกันทำไมไอ้ดอดอกูรู้ไม่รู้เรื่องโอ้โห เรือพี่ปอนี่ไม่ถือว่าจมจมปะวะ
จมดี
จมดิสามนัดสามนัดโอเคหนึ่งแต้มสองแต้มจมอีกสิบสามแต้มสามแต้มสองวะสิบสองแต้มดิอันนี้ของพี่
เออ
อันนี้ใช่ไหม
ปอโดนอันนี้โดนอันนี้จมพี่โจได้สิบสามแต้มนะฮะจากฝั่งนี้
อันไหน
โอเค
ฝั่งนี้ หนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด แปดห้าแปดบวกห้าเท่าไหร่วะ
เรือฉันเป็นแนวนอนฉันจำได้เรือ
สาม
สาม
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้
ใหญ่
เป็นไปไม่ได้
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เสมอ
ฮะ
เชฟ
เฮ้ยเสมอเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงดิ
เฮ้ย
สิบสามเหรอ
สาม
Impossible
โอ้ my god
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไปได้ยังไง
ก็
จมคือจมคือห้าใช่ไหมถ้าเรือธรรมดา
จบห้าเฮ้ย
เออ
เป็นไปได้
ทำไมมีตุ๊กตารูปลูกไก่
เดี๋ยวนะ
เนี่ยอันเนี้ยสองนัดเท่ากับห้าสองนัดเท่ากับห้าตรงนี้จบเท่ากับสิบอันนั้นเนี่ยโดนยิงสามจุดสามป่ะล่ะสิบสาม
นับนับแบบหนึ่ง เออ อ่า เออ เช็คเค
ยักกี้
ตายแล้ว
โคตรพีคไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวฉันต้องคุมงานนักวาดด้วยเนี่ยแกมันกำลังวาดปกให้ฉันอยู่
เออ
จ้าจ้า
อ๋อ
แฟนโทรมาเรียกบอกให้ไปดูหน่อย น้องมันวาด
เพื่อ
วางเรือ
เริ่มเลย
เป็นการไม่ไม่เป็นเสียเวลาผมจะทำการ skip ไปตอนถึงตอนอ่ายิงกระสุนเลยแล้วกันเนาะเอ้ยตอน confirm เลยแล้วกันเนาะ
อ่าโอเค
ได้
confirm รอบสุดท้ายคือ confirm แดงอ่ะ
โอเคงั้นก็ พักสักครู่หนึ่งอีกรอบครับ
ฉันมาจับทำขึ้นมาเพื่อความหรูหราครับ ถ้าคุณไม่ซื้อกูจะฆ่ามึง
โอเคครับ
นะครับโอเค
เราก็กลับเข้าสู่ Scrap Mechanic ฮะหลังจากเรากดปุ่มแดงไปแล้วเรียบร้อย
ยิงใช่ไหม
ทำการ
ทำ
ยิงได้ครับ
ไป
เรื่องครับ
เนี่ยกูก็ไปโดนเสาตลอด
นี่ <laughs>
โอ้โหเรือใหญ่
อุ้ย
ฮะ
เรือใหญ่อีก
อุ้ย
เฮ้ย
แล้ว
ไหนไหนไหน
โอ้เรือใหญ่อีกแล้ว
ไปสาม
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ
อุ้ยื
อ
โจ ผมรู้สึกว่าผมรู้ใครแพ้ใครชนะแล้วว่ะ
เออมาแล้ว
ตายแล้วเดี๋ยวกัน
เรือเล็กเรือเล็ก
ฮะ
อ๋อแค่แค่บาดเจ็บเฉยๆ
ของเราใช่ไหม
เกือบจมเออยิงยิงฟอร์แล้วเกือบจมเฮือ
อันนี้อามาดูมาดูของพี่โจกันก่อนฮะโอ้โห
เช็คเช็คแค่โดนจมไป โอ้โหเรือใหญ่จะจมเฮีย
จบแล้วล่ะพี่กลับมา
โอเคนับก่อนเลยสิบแต้มครับพี่ปอหนึ่งสิบแต้มสิบเอ็ดสิบสองโอ้โห สิบห้า
สิบห้า
เฮ้ยสิบเจ็ดสิบเจ็ดดินี่จมอีกลำหนึ่ง
ก็จมนับห้าใช่ไหมข้างบนห้า
ใช่ห้าห้าสิบห้า
ห้าสิบสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดโอเคสิบเจ็ด
โอ้โห โคตรจุก อันเนี้ยสิบละอ่ะสองลำสิบสิบห้าอ้าวเฮ้ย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 ก็ไม่แน่ว่ะ
โหจม นี่จมไปตั้งสามลำใช่ไหม
เจ็ดกี้ยี่สิบ
เย้ชนะเว้ย <laughs> และและและ
ยี่สิบ
และแล้วข้าข้าพเจ้าก็เป็นแชมป์ Battleship ด้วยประการฉนี้ <laughs> ยี่สิบฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่จมหนึ่งลำจมสองลำจมสามลำก็เป็นสิบห้าคะแนนนะแล้วก็สิบหกสิบเจ็ด
เสียเสียหนัก
เอ้ยไม่ใช่ดิสองลำห้าใช่ปะ
เรือเล็กเรือเล็กโดนจมอืม
สิบห้าออกก็ยี่สิบ
จมไปจมเรือเล็กจมสาม
เออก็ยี่สิบถูกละโอเค
เรือใหญ่เสียหายหนักนี่ก็อีกห้าคะแนนโอ้โหโคตรสูสีเลยสองคนนี้
<laughs> โอเคครับก็สรุปคะแนนเป็นเอกฉันท์นะฮะก็คือข้าพเจ้าชนะนั่นเองเย้
เย้ โลเอาของรางวัลมาให้พี่โจหน่อยดิไอสิ่งนั้นอะ
ฮะ
เอาดิ
<laughs> เอาอะไรให้
ห้องที่พาเนี่ยเรามีทริปให้พี่โจไปไปเที่ยวดาวอังคารเลยเนี่ย
ไหนไหนไหน
คนชนะนะนะ
แต่เดี๋ยวก่อนจะทำการ activate อะไรนี่เดี๋ยวขอพูดเป็นการปิดคลิปก่อนแล้วค่อยกด
เฮ้ยเดี๋ยวเราลืมอย่างนึงพี่โจระบบการ
ชิดเอาเว
เฮ้ย
What the fuck จำไม่
the fuck
วัด
ขอโจเนียใช่ไหม
What
ขอโจเนียเอาไปฟาดใครได้ไหม
what เดียว อ่าถามว่าระบบการเล่นเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวให้ดูระบบนิดนึงแล้วกัน
ชิดเม
นี่ครับนี่คือตัวต้นฉบับครับที่เราวะทำกันตอนแรก
<laughs>
ไปค่ะไปดูกันเถอะ
เยเด้
มันแบบ
ขอโจเนีย
ลูกทุ่งงานวัดมากอ่ะ
นี่ครับอันนี้คือตัวต้นฉบับนะครับสิ่งที่น่ากลัวของไอ้สิ่งนี้ไม่ใช่ครับหน้าตามันดูแบบอืมนี่ง่ายเนาะใช่ไหมพี่โจ
ใช่
แต่สิ่งที่คนให้คุณน่ากลัวคือสิ่งนี้ครับ
นี่เส้นระยองระยางครับละลานตามาก
โคตรละลานตานี่ครับความน่ากลัวของการทำทำสิ่งนี้ครับมันทำให้คุณเมาได้อาจจะทำให้คุณตายได้เพราะไอ้สิ่งนี้โดโด้ถึงขั้นน้ำตาลขึ้น
แปดสิบ สามร้อยยี่สิบ
หวานเบาหวานขึ้น
ตอนจะเก็บสามร้อยยี่สิบตัว
เฮ้ยจริงดิแต่สามร้อยยี่สิบเลยเหรอ
เอ้าก็เนี่ยแปดสิบแปดสิบสี่ตัว
เช็คเค
แปดสิบแปดสิบเท่าไหร่ล่ะเหมือนเส้นสายใหม่เลยฮะเนี่ย
บอกได้เลยฮะอันนี้แค่ตัว prototype นะฮะยังยุ่งเหยิงขนาดนี้ <laughs> บอกได้เลยว่านี่คงเป็นเกมกระดานเกมแรกของประเทศไทยนะฮะที่ได้ถือกำเนิดขึ้นใน Scrap Mechanic
ในสครับสุดติ่งกระดิ่งแมว
สุดติ่งกระดิ่งแมวเชื่อว่าถ้าเกมนี้ประสบความสำเร็จถ้าสมมติว่าคลิปนี้ได้ถึงได้ถึงหมื่นวิวขึ้นไปเราอาจจะอาจจะมีการจัดการแข่งขันเพิ่มแล้วก็อาจจะให้คนนอกเข้ามาเล่นด้วยเนาะ
ของผมนะครับถ้าถ้าถึงหมื่นวิวผมจะปล่อยลงลง
คิดว่า
Steam Workshop ถ้าทำได้นะ
เออ
น่ะ
ลองดูลองดู
ไอเกมนี้สินะ
อ่ะให้คนจะไปลองเล่นดู
โอเคขอย้ำนะฮะต้องต้องหมื่นวิวเท่านั้นนะฮะถึงจะ
นะฮะ หนึ่งวิวหนึ่งพันหนึ่งพัน subscribe เอ๊ะไม่ต้องไม่ต้องหนึ่งพัน subscribe ไปแล้วเออลืมไปตอนนี้ผมหนึ่งพัน subscribe แล้วเย้
ดีใจด้วยดีใจด้วยเราไปแวะดูกันได้นะฮะก็ถ้าหมื่นวิว channel ข้าพเจ้า
หนึ่งหมื่นวิวนี่คือต้องต้องสอง channel นะ
ต้องสอง channel
ถึง จะปล่อยลง Steam Workshop
ใช่แล้วก็ได้รับได้รับสิทธิ์อินไว้เข้ามาเล่นเกมเกมนี้ด้วยนะฮะนี
สอง
นะฮะ
่
ใช
หนึ่งเกมนะฮะเอาทิปสุดพิเศษให้กับพี่โจหน่อยครับ
่
สิบสุดพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่
ครับพิเศษ
เดี๋ยววะ
พิเศษ
หาเจอ
เยอะเหลือเกิน
หาเจอไหม
นี่
โอเคครับก็
นี่เราเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งก่อนนั้นฮะเราต้องทำการแต่งให้มันดูเป็นสีทองฮะ นี่ครับ
<laughs>
สีเหลืองทอง
สีเหลืองครับ
สีเหลืองทอง
นี่ครับนี่
ยารไนกะ
นี่คือรางวัลของพี่ครับพี่โจ
จ้วมมึงอลามมากอ่ะเดี๋ยวก็ได้
อ่า
พี่พี่ปูผมแดง
ผมแดงไม่พอผมแดงสีคู่แข่งด้วยนะนี่ให้เราได้เดินเหยียบ
เหยียบย่ำเหยียบย่ำ
พูดนิดหนึ่งฮะ
นี่จะเดินแคทวอล์กตั้งแต่ตรงนี้ใหม่เลยดีกว่า
เออ
แค่
มาครับไปครับไปครับพร้อมครับพร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อม
อ่าโอเค
แทน
นี่เดิน
ไปครับ
อยู่แล้ว
เดินเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอาไปครับโคตรน่าเกลียดเลย
ก็
เอาครับ
ก็คือก่อนที่
นั่งเก้าอี้ก่อนนะ
ก่อนที่ผมจะ ทำอะไรไปมากกว่านี้ก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบใน Scrap Mechanic ฮะอยากให้เราทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้โจ
ครับ
padzang อาจารย์เอเลเบเกอร์โดโดแล้วก็ Poriuz Lunatica ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคแต่เราซิ
ไปทิปสู่ดวงจันทร์
บ๊ายบาย
บินไปแล้ว
เออ
เขย่า
ดีบินต่อบินต่อ
อ้าวเหี้ย อย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอม
เดี๋ยว
ไม่ยอมตกไม่ยอมตก
เฮ้ย วัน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 
ตูม
เฮ้ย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 โอ้ไม่ลง
สองหนึ่งไปครับ
ไปเลยครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย bitch
จอแตะมือหน่อยแตะมือหน่อยแตะมือหน่อย
Die motherfucker.
ไม่ยอม
นี่แหละคือจุดจบที่แท้จริง